เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมในวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะกับเกม Anime Defender นะครับผมในวันนี้นะฮะเราจะมาทำการรีวิวอัปเดตล่าสุดนะฮะที่จะมาในวันที่ 24 สิงหาคมนี้นะฮะผมเป็นในส่วนของอัปเดตที่ 5 นะครับผม ในปัจจุบันเนี่ยเราจะอยู่ในส่วนของอัปเดตที่ 4 part ที่ 2 ใช่ไหมฮะซึ่งล่าสุดที่เป็นตู้ของการ์ตูน Black Clover นะฮะที่ได้เข้ามาเป็นตู้ banner ล่าสุดนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ตู้ได้หมดเขตไปแล้วนะฮะหรือ expire ไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวอัปเดตใหม่เนี่ยก็กำลังจะเตรียมที่จะ deploy หรือเตรียมที่จะอัปเดตมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะฮะผมซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะมาทำการอธิบายรีวิวแล้วก็ reaction กันนะฮะว่า patch ใหม่ล่าสุดมันจะมีอะไรบ้างและน่าตื่นเต้นกันแค่ไหนครับผมไปกันเลยครับก็ในส่วนแรกนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะ patch ของตัวอัปเดตที่ 5 เนี่ยเขาจะ release หรือเขาจะอัปเดตมาเนี่ยในวันที่ 24 สิงหาคมนะฮะผมในเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งมั้งฮะน่าจะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะฮะของไทย แล้วก็โดยรวมทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่จะอัปเดตมาเนี่ยคืออย่างแรกเนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มมาครับเพิ่ม chapter มาใหม่ทั้งหมดนะฮะ36 chapter นะฮะผมหรือก็คือน่าจะประมาณ6 map นะฮะ6 map แล้วก็ที่สำคัญฮะตัวแบบสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยฮะคือโหมดใหม่ครับ Athenic Realm นะฮะผมAthenic นะครับผมซึ่งเป็นโหมดที่แบบว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะฮะซึ่งโหมดเนี้ย detail จะเป็นเช่นไรนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะฮะผมแล้วก็ต่อไปนะฮะอัปเดต 5 เนี่ยเขาจะเริ่มซีซั่นใหม่ด้วยครับซึ่งก็คือ Battle Pass ซีซั่นใหม่นะฮะผมหลังจากที่ผมอธิบายองค์ประกอบโดยรวมคร่าวๆไปนะฮะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีละอย่างกันดีกว่าครับอย่างแรกเลยนะฮะอาณาจักรใหม่นะฮะหรือระบบการเล่นใหม่นะฮะ Athenics นะฮะผมเขาได้อธิบายว่าสิ่งนี้นะฮะเป็นอาณาจักรใหม่นะฮะมันจะปรากฏนะฮะโดยเป็นส่วนหนึ่งของเทพเอเทนิกส์นะฮะผมโหมาเป็น story เลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็เรานะฮะสามารถเดินทางไปยังอาณาจักรนี้นะฮะหรือโลกใบนี้นะฮะโดยที่เรานะฮะจะต้องนำตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะหรือ unit ที่โหดที่สุดของเราเนี่ยไปนะฮะแล้วก็นำกลับมายังโลกปัจจุบันนะฮะโลกปัจจุบันก็น่าจะโลกที่เราอยู่ในตอนนี้หรือเปล่านะ มาเป็น story เลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็ในอาณาจักรนี้นะฮะเราจะสามารถเล่นนะฮะเล่นโหมด map challenge หรือ Battle Pass ต่างๆนะฮะหรือแม้กระทั่ง Summon Unit พิเศษนะของ Ethnic Unit นะฮะได้นะฮะที่เป็นแบบว่าเป็น unique เลยฮะของแบบของโหมดใหม่นะฮะผม แล้วก็เขาบอกว่าเราสามารถนำ3 unit ไปได้นะฮะ3 unit ไปได้ในอาณาจักรนี้นะฮะเหมือนกับว่าเราจะนำไปได้แค่3ตัวเหรอโอ้โหโหดหินเลยเนี่ยเหมือนกับเราต้องเอา3ตัวตึงๆของเราอะไปเล่นในโหมดนี้เว้ยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเรียกว่าโหมดหรือเรียกว่า map นะเหมือนกับปัจจุบันเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยคือสภาพเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยฮะเหมือนกับจะเป็นอีกคนละแบบฮะซึ่งภาพ leak ที่เขาปล่อยมาก็เป็นภาพนี้ฮะเหมือนกับว่า มันต่างไปเลยนะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ เหมือนกับว่าเราเดินทางข้าม portal ไปอีกโลกหนึ่งครับผม จะเป็นคนละ map เลย เออ ไม่ใช่ map story นะ คือ map lobby อ่ะคนละอันเลยเว้ย แล้วก็เขาบอกว่าเราจะไม่สามารถออกจากอาณาจักรนี้ได้นะฮะ โดยไม่มี Ethnic Key นะฮะ หรือกุญแจของ Ethnic นะฮะผม ซึ่งเราจะสามารถได้ไอเทมนี้จากอาณาจักรแห่งนี้นะฮะ น่าจะได้จากการเล่นโหมดต่างๆนะ ถ้าผมเดานะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกครับว่าเราจะไม่สามารถออกจากอาณาจักรนี้ได้พร้อมกับ unit ของเรานะฮะ ที่เราส่งไป 3 ตัวเนี่ย เออ ยกเว้น 1 ตัว เหมือนกับว่าเราจะเอากลับมาได้ 1 ตัวนะ แต่เอากลับมาพร้อมกัน 3 ตัวไม่ได้ครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถใช้ Ethnic Theater ได้ครับผม เพื่อนำ1 unit นะฮะกลับมานะครับผมน่าจะเป็นตามรูปที่เขาบอกนะ น่าจะเป็นตามรูปนี้ครับผม ซึ่งเราจะสามารถแบบว่าใช้พร้อมกันกับ Ethnic Key ได้นะครับผมในการกลับนะฮะแล้วก็เลเวลขั้นต่ำนะฮะในการที่เราจะเข้าเล่น map นี้ได้หรือ map อาณาจักรนี้ได้นะครับผมต้องเลเวล 30 ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ไอเทมที่เราได้จาก map แบบนี้นะฮะเราจะสามารถเอากลับไปได้ด้วยนะครับผมถือว่าตอบโจทย์อยู่นะเออสำหรับแบบคอนเทนต์ใหม่ๆอ่ะที่ไม่ใช่แบบว่าเออแบบแค่เพิ่ม story มานะ มันเพิ่ม map ใหม่อ่ะทุกคน map ที่แบบ map คนละล็อบบี้อ่ะแบบไปอีกล็อบบี้นึงเป็นอีกแบบนึงเลยอ่ะโอ้โหแบบเขาคิดได้ไงวะเขาทำไปเพื่ออะไรวะ เออโอเคครับผมต่อมาจะเป็น Story Map ที่เขาได้เพิ่มมาใช่ไหมฮะซึ่ง Story แบบเนี้ยมันจะเพิ่มมาทั้งหมด6 map ครับผม6 map 36 chapter นะครับผมและแต่ละ map นะฮะก็เช่นเคยครับจะ drop ของได้ต่างกันนะฮะ ซึ่งอาจจะยากขึ้นกว่า map ปัจจุบันล่าสุดนะฮะที่เป็น Story Map เช่น map Crystal Cave นะครับผมพอ map ยากๆขึ้นไปมันก็อาจจะ drop ของได้ดีขึ้นนะฮะ ซึ่ง drop ของอะไรบ้างอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะฮะ แต่แน่นอนฮะ drop ของใหม่มาให้ครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็น Infinite Challenge ใหม่มานะฮะในของแต่ละ map นะฮะผมน่าจะเป็น map ใหม่มานะฮะ แล้วก็ต้องมี Infinity Challenge มาด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็น Infinity Challenge แบบใหม่นะฮะ โอเคครับ ต่อมาฮะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยอีกแล้วเช่นกันนะฮะ ก็คือตู้ banner ใหม่นะครับผม หรือก็คือตู้กาชาใหม่เนี่ยแหละ เออกาชาใหม่ที่จะมาในอัปเดตที่ 5 นะฮะผม ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่าตู้กาชาแบบว่า pick up นะฮะ เหมือนกับว่าเราจะสามารถเลือกได้จาก 1 ใน 3 ของตู้ banner นั้นๆนะฮะ ซึ่งแบบว่าตู้ต่างๆนะฮะ ก็จะมีตัว Secret ตัว Mythic แตกต่างกัน แล้วก็มีความเก่งที่แตกต่างกันอีกนะฮะผม และใน 3 ตู้นี้นะฮะ เราจะไม่ได้ใช้ตั๋วในการสุ่มแบบเดียวกันนะฮะ เราจะใช้ตั๋วในการสุ่มคนละแบบนะฮะ ซึ่งแบบแรกนะฮะจะเป็น Aqua ครับผม และแบบที่2นะฮะจะเป็นโซล่านะฮะ และแบบที่ 3 จะเป็น Flame นะฮะผม ซึ่งตั๋ว 3 แบบนี้เราจะได้ต่างกันนะฮะ ขึ้นอยู่กับ map และ challenge ที่เราได้เล่นแต่ละ map นะฮะผม ซึ่งถ้าเราอยากได้ตั๋วไหนนะฮะ เราก็ต้องเล่นในส่วนของ map นั้นๆนะฮะผม และข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เหมือนตู้ Lucky Ticket ครับ คือตัว Secret นะฮะจะมีการันตีในตัวของตู้ด้วยครับนะฮะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนานะครับ secret ต้องมีการันตีฮะไม่เช่นนั้นเราจะสุ่มกันตาเหลือกตาปิ้นนะผม <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็นี่แหละฮะคือตู้ถัดมานะฮะเหมือน Lucky Ticket เป๊ะๆเลยนะฮะซึ่งตัวละครใดที่เขาจะมาให้เราดูเนี่ยอันเนี้ยเหมือนกับเขายังจะไม่มีบอกนะฮะแต่ผมจะลองอ่านไปเรื่อยก่อนเผื่อเขาไม่บอกนะแล้วก็ส่วนถัดมานะฮะจะเป็นส่วนของ Ethnic Battle Pass นะฮะผมซึ่งก็น่าจะเหมือนกับ Battle Pass ปัจจุบันนะฮะผมซึ่งก็มีแบบว่าส่วนของ Free to Play ฮะแล้วก็ส่วนของ Premium นะฮะผมแล้วก็จะมีทั้งหมด 25 tier นะฮะเหมือนของ Battle Pass ปัจจุบันเลยครับผมแล้วก็ Battle Pass นี้นะฮะจะสามารถ reset ได้นะฮะถ้าเราเล่นไปจนถึงแบบว่าขั้นสูงสุดแล้วนะฮะผมเราอาจจะเก็บใหม่ตั้งแต่ขั้นแรกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะผมต่อมานะฮะจะเป็น Ethnic Challenge นะฮะผม อันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดถัดไปโหมดใหม่เหมือนกันนะฮะผมซึ่งโหมดเนี้ยเหมือนกับว่าเขาจะมี area สำหรับการ challenge นะน่าจะอยู่ในส่วนของโหมด challenge หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเท่าที่อ่านมาเนี่ยแล้วผมลองแบบวิเคราะห์ดูน่าจะอยู่ในส่วนนั้นนะฮะซึ่งโหมดเนี้ยเขาบอกว่าจะต่างจากโหมด challenge ธรรมดานะฮะซึ่งปกติ challenge ธรรมดาตอนนี้มันจะแบบว่ามี regen เลือดมีมอนเดินไวขึ้นอะไรใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้นะฮะเหมือนเขาจะเพิ่มมานะฮะซึ่งอย่างแรกนะฮะคือ challenge นั้นนะฮะจะมีแต่ unit บอสปรากฏตัวครับโอ้เหมือนจะยากนะฮะเหมือนจะยากมากๆเลยนะอันนี้มีแต่บอสปรากฏตัวแล้วบอสเลือดเป็นหมื่นเงี้ยเหรอ แล้วก็ต่อมานะฮะอย่างที่2นะฮะคือแบบว่าเขาบอกว่าเราจะวาง unit ใดก็ได้นะฮะแต่ unit ถัดไปนะฮะต้องอยู่ใกล้ๆกับ unit ที่เราวางก่อนหน้านั้นนะฮะคือเหมือนกับว่าเราจะวางกระจายกันไม่ได้นะฮะต้องวางเป็นก้อนๆครับผมอย่างที่2นะฮะคือเราวาง unit ใดก็ได้เหมือนเดิมนะฮะแต่ unit ถัดไปนะฮะเราต้องวางไกลไกลกว่า unit ที่เราวางก่อนหน้านั้นนะครับอันนี้คือต้องวางกระจายนะฮะวางใกล้ๆไม่ได้อีกและอีกอันนึงนะฮะคือเขาบอกว่ามันจะทำการ disable ฮะ disable trade แล้วก็ spirit นะฮะผมเหมือนกับว่าที่เรามีเนี่ยไอ้พวกแบบว่า almighty หรือแบบว่า divine spirit storm spirit พวกเนี้ยเขาจะปิดนะฮะไม่ให้เราใช้ความสามารถนะคือเราจะเข้าไปตัวเปล่าครับ ก็ไม่รู้นะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมกับแบบการเข้าไปตัวเปล่าเนี่ยแล้วก็ต่อมานะฮะเหมือนกับว่าเราจะวาง unit ได้แค่1ตัวนะฮะเหมือนกับว่าปกติ placement เนี่ยเราจะวางได้4ตัว5ตัวตามตัวละครใช่ไหม1ตัว2ตัวอย่างเงี้ยแต่อันนี้ฮะถ้าเราเจอ challenge นี้นะฮะเราจะวางได้แค่1ตัวต่อ1 unit นะฮะอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะ1ตัวต่อ1 unit ครับโอ้โห บอกเลยว่าใครมี Almighty โคตรสุดผมบอกเลยอันนี้แล้วก็ต่อมานะฮะคือโหมดที่ศัตรูนะฮะเขาจะสามารถโคลนตัวเองได้ครับเหมือนกับว่าทุกๆ2วิมั้งฮะเหมือนกับว่าศัตรูเนี่ยเขาจะ clone unit มาฮะโดยที่จะโคลนมาจากเลือดครึ่งนะฮะสมมุติมีเลือด10,000นะฮะเขาจะโคลนมาเหลือเลือดครึ่งนึงคือเลือด 5,000 ครับผมศัตรูก็จะเยอะขึ้นนะฮะซึ่งผมก็มองว่าอาจจะยากแหละแต่ถ้าเกิดใครตัวชิวนะฮะถือว่าเป็นการฟาร์มตังที่ดีเลยนะ ต่อมาจะเป็นไอเทมใหม่นะฮะสำหรับอาณาจักรนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าใช้ได้เฉพาะในอาณาจักรนี้นะฮะหรือแบบว่า อาณาจักรหลักของเราหรือโลกหลักของเรานี่ก็ใช้ได้นะ อย่างไอเทมแรกนะฮะ Wave Skip Item นะฮะเขาอธิบายมาว่าจะเป็นไอเทมที่ใช้สำหรับ skip wave ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า skip wave หรือ skip ด่านนะ แต่เหมือนกับเขาบอกว่าจะเป็นการ skip หมายเลข wave ข้างบนฮะ เหมือนกับว่า wave 1พอเรากดใช้ปุ๊บไปเป็น wave 2น่าจะใช่นะฮะ แล้วก็ใช้ได้กับ Infinity Mode ด้วยครับผม และอันต่อไปนะฮะคือไอเทม Portal Hardening ครับผมเหมือนกับเขาจะอธิบายว่าไอเทมเนี้ยนะฮะ เราจะสามารถใช้กับ Portal ใดก็ได้ฮะ Portal ที่เอาไว้ใช้ลงประตูเอาตัว Secret นะฮะ ที่มันจะว่าจากประตู rare เล่นปุ๊บ drop ประตู Epic drop ประตู Epic เสร็จปุ๊บไป Legend Legend Mythic Mythic ไป Secret แล้วพอตอน Secret ก็ได้ตัวละคร Secret นะฮะ ซึ่งบอกว่า Portal เนี่ย Portal ที่เราลงเนี่ยครับผม โดยการใช้ไอเทมนี้นะ มันจะการันตีของตัวมันเองแน่นอนเลยฮะ ในกรณีที่เรานะฮะไม่ได้ตัว Secret นะฮะ เราจะสามารถลองได้อีกครั้งนะฮะผม ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้คำว่าการันตีทำไมนะฮะ เหมือนกับว่า อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันใช้เฉพาะสำหรับประตู Secret เท่านั้นหรือเปล่านะแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ ตามที่เขาบอกนะ เหมือนกับสมมุติเราลงประตู Secret แล้วเราไม่ได้ตัว Secret เนี่ย เราใช้ไอเทมเนี้ยเพื่อลองอีกครั้งครับ แล้วครั้งต่อไปอ่ะมันจะการันตีตัว Secret ให้เราเลยครับ โอ้โห ไอเทมอะไรวะเนี่ย จริงปะเนี่ย แล้วปกติเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะผมก็เพิ่งมาเล่นนะว่าประตู Secret เนี่ยมันมีโอกาสไม่ได้ด้วยเหรอ ถ้าเราเป็นคนเปิดเองอะแต่เท่าที่ผมจำได้นะ ถ้าเราเป็นคนเปิดเองเนี่ยเราจะได้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมเนี้ยเราใช้สำหรับแบบตอนเราลงกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเราไม่ได้ครับ เราไม่ได้ตัว Secret ครับ เราก็ใช้ไอเทมนี้ครับเพื่อลองเล่นอีกครั้งครับ ก็เหมือนกับว่าเราใช้ไอเทมนี้ปุ๊บ เราก็จะได้ประตู Secret มาเป็นของเราเองครับ แล้วซึ่งแน่นอนครับ พอเราได้เป็นของตัวเองมันก็การันตีแน่นอนอยู่แล้วใช่ป่ะ ผมว่าเป็น way นี้แน่เลยว่ะ ไอเทมโคตรดี ผมบอกเลยน่าจะหายากขายเป็นล้านครับ บอกเลยประตูนี้ ไอเทมประตูนี้นะครับผม ต่อมาครับผมเป็นไอเทม Limit Breaker นะฮะ เป็นไอเทมสำหรับแบบ Increase Level Cap นะฮะ เหมือนปกติตอนเนี้ย Level Cap หรือ Max Level ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ Level 70 ใช่ไหมฮะ พอเราใช้ไอเทมเนี้ยไปเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปครับ จาก 70 เป็น 80 หรืออะไรนี่เขาไม่ได้บอกนะฮะ แต่คือการเพิ่มแน่นอนครับผม ต่อมานะฮะ อย่างที่ได้กล่าวไว้นะฮะ Ethnic Key กับ Ethnic Theater นะฮะ เอาไว้ใช้สำหรับออกอาณาจักรแห่งนี้นะฮะ ออกอาณาจักรใหม่หรือ map ใหม่นะฮะผม เพื่อกลับไปยันโลกปัจจุบันนะฮะ หรือโลกที่เราอยู่ไอตอนที่ผมยืนอยู่ตอนนี้แหละ ซึ่งก็เนี่ยฮะ คือทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดของอัปเดตที่ 5 นะฮะ เยอะอย่างโคตรเลยนะฮะ คือแบบเหมือนเป็นอีกเกมอ่ะ เหมือนไม่ใช่ Anime Defender แล้วเหมือนเป็นแบบอนิเมะ Ethnic อะฮะ เหมือนแบบใหม่อ่ะ เหมือนเป็นเกมใหม่เลยครับผม ซึ่งแบบว่า ผมจะสรุปคร่าวๆนะโดยรวมทั้งหมดนะเท่าที่ผมอ่านมานะซึ่งเขาก็มีบอกไว้อยู่นะฮะเหมือนกับว่าอาณาจักรใหม่เนี้ยจะมาด้วยกันถึง6 map ใหม่นะฮะแล้วก็ Infinity Challenge Mode ใหม่นะฮะตาม map ทั้ง6 map นะฮะแล้วก็ 6 New Game Mode นะฮะที่ได้กล่าวมานะฮะใน Challenge ที่มันจะไม่ใช่การ Legend นะฮะแต่จะเป็นแบบอย่างอื่นนะฮะผมแล้วก็ 11 unit ใหม่นะฮะผมโอ้อันนี้เขาบอกเลยนะว่า11ตัว11ตัว3ตู้นะ3ตู้11ตัวแล้วก็นะฮะ3ตู้ครับผมแล้วก็1 Battle Pass นะฮะแล้วก็ไอเทมทั้งหลายนะฮะที่เพิ่มมาใหม่นะฮะผมโอ้ ก็ถือว่าอัปเดตเยอะมากเลยนะสำหรับอัปเดตที่5นะครับผมไม่รู้ว่ามี5 part 1 part 2เหมือนตอนแบบอัปเดต4หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนตอนอัปเดต4หรือเปล่านะที่มี part 1 part 2อ่ะ แต่ถือว่าโคตรดีครับโคตรดีเลยสำหรับแบบนี้ครับผม ผมว่าเป็นการอัปเดตที่ ใช้เวลาค่อนข้างคุ้มนะฮะถึงจะไม่อัปเดตบ่อยแต่อัปเดตทีหนึ่งรู้เรื่องเลยนะครับผมก็นั่นแหละฮะสำหรับการรีวิวหรือการอธิบายทั้งหมดสำหรับอัปเดตที่5นะครับผมคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกไงบ้างฮะหรือผมอธิบายผิดพลาดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่ดูแล้วนะฮะชอบใจถูกใจหรือยังไงนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ